ข้อ 8 โจทย์ให้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABCD แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก จัตุรัสแปลว่าเท่ากัน มุมฉากก็คือมุมฉากที่ไม่เท่ากันนั่นแหละ คล้ายๆกัน สี่เหลี่ยมมุมฉาก PQRS สองอันนี้มีพื้นที่เท่ากัน นี่คือ keyword พื้นที่เท่ากัน และมีขนาดดังรูป ดังรูปแปลว่าอ้างอิงรูป เขากำหนดกว้าง ของเขากำหนดความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาให้เราแล้ว แล้วก็กำหนดความกว้างกับความยาวของสี่เหลี่ยมมุมฉากมาให้เราด้วย แล้วบอกเราว่าพื้นที่เท่ากัน ข้อนี้เนี่ยจะทำไม่ได้มีกรณีเดียวคือเราจำสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมไม่ได้ ซึ่งคงเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแหละ พี่ว่าทุกคนคงทำได้นะข้อนี้ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านคูณด้าน พื้นที่ของสี่เหลี่ยมมุมฉากสูตรก็คือกว้างคูณยาว เพราะฉะนั้นพื้นที่เท่ากันก็สร้างสมการ 2 อันเท่ากัน ได้สมการแล้วก็แก้สมการเพื่อหาความยาวของแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมมา เพราะข้อนี้เขาต้องการความยาวของแต่ละด้านใช่ไหมล่ะ ต้องการรู้ขนาด ของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูป แก้สมการ อันนี้มันเหมือนกับ x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกปะเพราะมันเป็น2วงเล็บคูณกันเหมือนกันด้วย เลยกลายเป็นทั้งหมดยกกำลัง2หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลัง2มันคือหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลัง2คูณ2เป็น4คูณ x เป็น 4x บวกหลังกำลัง2คือ4ฝั่งขวากระจายเข้าไป 2x คูณ 2x เป็น 4x กำลัง2 2x คูณ1เป็นบวก 2x 4ลบ4คูณ 2x เป็นลบ 8x ลบ 8x บวก 2x เป็นลบ 6x ลบ4คูณบวก1เป็นลบ4ย้ายข้างมารวมกันซะ x กำลัง2ย้ายมาลบเป็นลบเหลือแค่ 3x ยกกำลัง2 4x ย้ายมาเป็นลบ 4x ลบ 4x ลบ 6x คือลบ 10x ลบ4ย้ายบวก4อันนี้มาลบ4อีกตัวหนึ่งเป็นลบ8คราวนี้ แยก2วงเล็บเหมือนเดิม หน้าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลัง2คือ3แสดงว่าต้องมี3ติดไปอยู่ในวงเล็บใดวงเล็บ1ถูกไหม ลองดูถ้านี้เป็น4อันนี้เป็น2 2x 12x โอเคได้แล้ว2กับ12ห่างกันอยู่10โดยที่ลบต้องอยู่ที่ตัวมากลบต้องอยู่ที่12และบวกอยู่ที่2 ลบ 12x บวก 2x เท่ากับลบ 10x นะ เช็ค บวก2คูณลบ4ได้ลบ8 3x คูณกับ x ได้ 3x กำลัง2เพราะฉะนั้น x มี2คำตอบคือ4กับลบ2ส่วน3แต่ว่า x คืออะไร อันเนี้ยเป็นไปได้จริงอยู่แล้ว แต่คำตอบเนี้ยเราต้องเช็คนะ ถ้า x เท่ากับ2ลบ2ส่วน3 x บวก2เนี่ยเป็นด้านของสี่เหลี่ยมจะต้องมีค่ามากกว่า0อ่ะ x คือลบ2ส่วน3บวก2อันนี้มีค่าไม่ถึง1ถูกไหมแต่อันเนี้ยมีค่าเป็น2เพราะงั้นโอเคมากกว่า0เป็นไปได้แล้วสามเหลี่ยมอีกรูปหนึ่งล่ะ เคสที่น้อยที่สุดคือ 2x ลบ4ดู 2x ลบ4 2คูณกับลบ2ส่วน3เราลบ4อันนี้ติดลบอันนี้ก็ติดลบ รวมกันน้อยกว่า0เพราะฉะนั้น ไอเนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะมันทำให้ด้านของสี่เหลี่ยมติดลบ ซึ่งเป็นจริงไม่ได้ ความยาวของด้านต้องห้ามติดลบ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบเดียวคือ4อันนี้ไม่เอาตัดทิ้ง x เท่ากับ4เราได้ x เท่ากับ4แสดงว่าอะไรขนาดของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละรูปเนี่ย รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านของมันยาวด้านละ6ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านกว้างยาว8ลบ4เหลือ4ด้านยาวยาว8บวก1เป็น9โอเคนะตอบ จบ